ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตัวนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ไลฟ์สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับและมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับ2ช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับวันนี้นะครับเขาจะมีประกาศนะครับแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็จะเป็นบริการคอมเมนต์ Facebook นะครับบริการที่เหลือนะครับยังคงใช้ได้เป็นปกตินะครับ ก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้กันเลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลือกมาที่เพิ่มคนดูนะครับ live stream S3 ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีแล้วระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีตั้งแต่30นาทีนะครับถึง240นาทีนะครับแล้วก็จะมี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการก็เรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับที่เราเลือกนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ เราก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูเลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดไปกี่คนนะครับก็ใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับแล้วก็จะเป็น บริการนะที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ที่ตัวเองใส่มาดูด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูไลฟ์สดจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับอาจจะเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินนะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกดมาที่ เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการจะเติมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเติมเงินนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินนะครับสลิปทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบนะครับแล้วก็กดยืนยันไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตัวนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 99 คนกันแล้วนะครับก็เหลือเพียงไม่กี่คนนะครับตอนนี้ยอดก็จะขึ้นมาครบกันแล้วนะครับผมก็ได้รอไม่นานเลยนะครับสั่งซื้อไปแป๊บเดียวนะครับยอดก็ขึ้นกันมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ พอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะถึง 5% กันด้วยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้อไปแล้วยอดยังไม่ขึ้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับก็จะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ